สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในซีรีส์ของการกลับใจเสียใหม่นะครับซึ่งผมจะใช้หัวข้อก็คือเปลี่ยนจิตใจข้าใหม่เพราะเนื่องจากว่าการกลับใจนั้น แท้จริงแล้ว ในภาษาอังกฤษนะครับ repent ซึ่งมีความหมายตรงตามพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์ก็คือการเปลี่ยนใจนั่นเอง พี่น้องครับเราเป็นตอนที่2นะครับพูดถึงเรื่องของการกลับใจ พี่น้องครับ พระคัมภีร์ มีสิทธิอำนาจสูงสุดและมีความเป็นความจริงสมบูรณ์ มีความจริงที่ถูกต้องอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ในพระคัมภีร์นั้นเรารู้ว่าการกลับใจนั้นเป็นการหันกลับเป็นการเปลี่ยนไปหาพระเจ้า เป็นการเปลี่ยนใจของเราเข้าหาพระเจ้า เป็นการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นผู้ที่ตั้งต้น ให้เรามีโอกาสกลับใจใหม่รับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอด ทำให้เรานั้นบังเกิดใหม่ พี่น้องครับ มีองค์ประกอบ2อย่างครับเหมือนกับเหรียญ2ด้านที่ผมได้พูดไปแล้วเมื่อวานนี้ก็คือ ด้านหนึ่งก็คือการสำนึกผิดเสียใจ นะครับกลับใจอีกด้านหนึ่งคือความเชื่อที่ต้องมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยรอดของเรา นี่นะครับคือการบังเกิดใหม่อย่างแท้จริงหรือการเป็น ลูกของพระเจ้า อย่างแท้จริงและนั่นคือสถานภาพที่พระคัมภีร์เรียกว่าเราได้รับชีวิตนิรันดร์ครับ พี่น้องครับพระเจ้าเท่านั้น เป็นผู้ช่วย พระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ที่เริ่มต้น พระเจ้าเท่านั้นที่โปรดประทานพระคุณให้กับพวกเราเพื่อที่เราจะกลับใจใหม่ และได้รับชีวิตนิรันดร์ได้ความรอด ดังนั้นเองการกลับใจใหม่และความเชื่อเป็นเหตุที่ทำให้เรา ไปถึง การถูกนับให้เป็นผู้ชอบธรรม และการถูกนับให้เป็นผู้ชอบธรรมนั้นก็นำไปสู่ชีวิต พี่น้องครับองค์ประกอบของการกลับใจใหม่วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ2ประการนี้ นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ เชิญชวนทุกท่านนะครับที่จะร่วมกันนมัสการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าครับเชิญครับ
ข้าจะต้องกลับบ้านตามทางแห่งไม้กางเขนหนทางอื่นไม่มีอีกเลย ถ้าข้าเดินลงทางไปจากไม้กางเขนข้าจะไม่เข้าประตูสวรรค์ กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน เวลาข้าเดินทางก็ชื่นใจยินดี กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน ข้าต้องเดินตามทางซึ่งพรมด้วยพระโลหิตพระองค์ทรงเดินผ่านมาแล้ว พระผู้ช่วยประเสริฐพลีพระชนเพื่อข้าให้วิญญาณรอดไปอยู่เมืองฟ้า กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน เวลาข้าเดินทางก็ชื่นใจยินดี กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน เมื่อข้าเลิกประพฤติตามทางอย่างชาวโลกีข้าไม่เลี้ยวกลับดูอีกที พระเยซูตรัสว่าจงรีบกลับมาบ้านคอยรับข้าที่ประตูวิมาน กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน เวลาข้าเดินทางก็ชื่นใจยินดี กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน
พี่น้องครับองค์ประกอบของการกลับใจใหม่2อย่างด้วยกัน นะครับประการแรกก็คือการสำนึกผิดแล้วกลับใจ ประการที่2ก็คือเราต้องมีความเชื่อศรัทธา พี่น้องครับเราจะพูดถึงเรื่องของการกลับใจในวันนี้นะครับ การสำนึกผิดแล้วกลับใจ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด เราเห็นถึงความสำคัญครับของการสำนึกผิดแล้วต่อมาเป็นการกลับใจ แม้ว่าการสำนึกผิดกลับใจแล้วกลับใจนั้นไม่ได้รับการเน้นเท่าไหร่นัก เพราะว่าหลายครั้งทีเดียวเวลาที่เราถูกเรียกให้รับเชื่อ เราถูกเรียกให้มาต้อนรับพระเยซูเราถูกเรียกให้เดินออกมาแล้วผู้นำนมัสการหรือผู้เทศนาก็จะให้โอกาสเราในการที่เราจะต้อนรับพระเยซู พี่น้องครับเราหลายหลายคนนะครับ ข้ามขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญ ก็คือการสำนึกผิด การสำนึกผิดนั้น เกิดจากการที่เราเองรู้จากคำเทศนารู้จากพระวจนะของพระเจ้ารู้จากคำพยานของคนที่ขึ้นไปเป็นพยาน รู้ ชัดเจนครับว่าสิ่งที่เราทำมาชีวิตของเราที่เราเคยเป็นมาเคยอยู่มา ทำบาปไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดและการกระทำทำบาปทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น เรารู้ว่าเมื่อเราทำบาปเรามีบาปเราเป็นคนบาป พระเจ้าไม่ปรารถนา และเราก็จะได้รับการแช่งสาปนิรันดร์ แต่นี่คือเป็นการที่เราจะต้องกลัวเกรงต่อบาปนะครับเราจะต้องรู้ว่าความบาปนั้นทำให้เราไปสวรรค์ไม่ได้ความบาปนั้นเป็นอุปสรรคที่สำคัญความบาปทำให้เราแยกจาก พระเจ้า เพราะฉะนั้นการสำนึกผิดแล้วกลับใจใหม่จึงต้องเน้นครับจึงต้องเน้น น่าเสียดายนะครับที่ในหมู่พวกเราบางคนนั้น เราข้ามตรงนี้ไปครับผมอยากจะพูดอีกครั้งนึงครับว่าข้ามตรงนี้ไป โดยไม่เคยถูกชี้หรือไม่เคยรับรู้ว่า เราจะต้องพินาศและเราจำเป็นต้องมีพระผู้ช่วยรอด แต่ว่าพี่น้องครับในพระคัมภีร์นั้นเน้นถึงคำสอนให้สำนึก กลับใจใหม่ให้สำนึกผิดกลับใจใหม่หลายแห่งเลยด้วยกันครับ ผมจะขอยกตัวอย่างในพระธรรมมาระโกบทที่1ข้อ14 15นะครับ มาระโกบทที่1ข้อ14 15โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า หลังจากยอห์นถูกจับแล้วพระเยซูเสด็จมายังแคว้นกาลิลี ทรงประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าโดยตรัสว่า เวลากำหนดมาถึงแล้วและแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้ว จงกลับใจใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐ พี่น้องครับพระเยซู สอนครับพระเยซู สั่งให้ คนที่ฟังพระเยซูคนที่ได้ยินเสียงของพระเยซูให้กลับใจใหม่เชื่อข่าวประเสริฐ นี่คือความสำคัญของการกลับใจใหม่นะครับ พระเยซูถึงขนาดที่เป็นคำสั่งจงกลับใจใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐ เรามาดูกันครับว่าความหมายการกลับใจใหม่แก่นแท้ของการกลับใจใหม่คืออะไร ผมได้บอกไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานคือแก่นแท้ของการกลับใจใหม่คือการเปลี่ยนใจครับ เปลี่ยนใจและการเปลี่ยนใจนี่นะครับ คำว่าใจเนี่ยมีความหมาย3ด้านอย่างน้อยนะครับ3ด้าน ก็คือด้านสติปัญญาด้านอารมณ์และก็ด้านเจตจำนงเอาใหม่นะครับ3ด้านครับคือความหมายของคำว่าใจหรือจิตใจ1คือสติปัญญาสติปัญญาคือความคิดความอ่านใช่ไหมครับ2นะครับอารมณ์ ความรู้สึกครับแล้วก็3เจตจำนงเจตจำนงคือความตั้งใจเป็นเจตนา เจตนารมณ์ พี่น้องครับเราจะมาดูในรายละเอียดครับในวันนี้ถึงคำว่าใจที่มี3ด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกครับก็คือด้านสติปัญญา ความหมายคำว่าใจด้านสติปัญญานั้น เกี่ยวข้องกับการกลับใจยังไงครับ ด้านสติปัญญาคือความคิดความอ่านนะครับ เกี่ยวข้องกับการกลับใจโดยการที่ยอมเปลี่ยนทัศนะยอมเปลี่ยนความคิดยอมเปลี่ยน mindset ชุดความคิดนะครับที่เกี่ยวข้องกับความบาปทั้งหมด เกี่ยวข้องกับพระเจ้า เกี่ยวข้องกับตัวเอง มี3ด้านครับ ความบาป พระเจ้าและตัวเอง เราต้องยอมเปลี่ยนทัศนะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนชุดความคิดเปลี่ยน mindset ที่มีต่อความบาปที่มีต่อตัวเองและมีต่อพระเจ้า นะครับ เราต้องยอมรับว่า ความบาปหรือบาปนั้นเป็นสิ่งผิดครับ เราต้องยอมรับว่าพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม เรียกให้มนุษย์ดำรงอยู่ในความชอบธรรม ใครก็ตามที่ไม่ดำรงอยู่ในความชอบธรรมทำบาปเป็นคนบาป เขาเป็นมลทิน และเขาไม่สามารถช่วยตัวเองได้เขาจะต้องรับการแช่งสาป ตัวเองครับคืออะไรครับตัวเองนั้นเราต้องยอมรับว่าเราทำบาปเราเป็นคนบาปและไม่สามารถช่วยตัวเองได้ ผมพูดซ้ำคำครับ ด้านสติปัญญาคือด้านความคิดด้านความคิดอ่านด้านเหตุผล นะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวเราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาปที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ประการที่2เราต้องยอมรับว่าเราทำบาปและความบาปนั้นเป็นสิ่งที่ผิดครับ ประการที่3ก็คือว่าพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม พระองค์เรียกให้เรากลับใจใหม่มีชีวิตที่ดำรงอยู่ในความชอบธรรม เนี่ยครับคือ3ประการนี้เป็นการ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนสติปัญญาของเราเปลี่ยนทัศนะของเรา นี่แหละครับคือความเข้าใจด้านสติปัญญาด้วยความคิดความอ่านด้วยเหตุผลด้วยการยอมรับเปลี่ยนทัศนคติครับ ประการต่อไปครับก็คือเราต้องเปลี่ยน ด้านของอารมณ์ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าถ้าคน ที่กลับใจจริงๆเขาต้องแสดงความเสียใจครับเสียใจ เขาต้องแสดงความรู้สึกโศกเศร้าจริงๆ เสียใจจริงๆที่มีต่อความบาปที่ตนเองทำและมีความปรารถนาจริงๆที่จะรับการอภัยโทษ พี่น้องครับยกตัวอย่างคำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่51เป็นคำสารภาพบาปของ กษัตริย์ดาวิดเขาได้อธิษฐาน ที่แสดงถึงความรู้สึกอย่างลึกซึ้งของเขาครับ เป็นอารมณ์ เป็นความรู้สึกเป็นความเสียใจ เป็นอารมณ์ที่โศกเศร้า โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับในสดุดีบทที่51ข้อที่1ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงแสดงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ ขอทรงละการทรยศของข้าพระองค์ออกไป ตามแต่พระกรุณาอันอุดมของพระองค์ พี่น้องครับกษัตริย์ดาวิดนั้นถ่อมใจ และเมื่อเขารู้ว่าเขาทำบาปเขาเสียใจจริงๆ เขาขอความกรุณา ของพระเจ้า และท่านบอกว่า พระกรุณาอันอุดมของพระองค์ พี่น้องครับ พระกรุณา ตามความรักมั่นคงของพระองค์ พี่น้องเห็นไหมครับ ความกรุณาของพระเจ้านั้นเป็นไปตามพระลักษณะของพระองค์ ความกรุณาเมตตาของพระเจ้านั้นเป็นไปตามความสมบูรณ์แบบของพระองค์ ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรานั้น ก็เป็นไปตามพระลักษณะ และความสมบูรณ์แบบของพระองค์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านอัครทูตเปาโลก็ยังได้กล่าวเหมือนกันในพระธรรม2โครินธ์บทที่7ข้อที่9ถึงข้อที่10 2โครินธ์บทที่7ข้อที่9ถึงข้อที่10นะครับ ท่านอัครทูตเปาโลกล่าวอย่างนี้ครับว่า แต่บัดนี้ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดี ไม่ใช่เพราะท่านเสียใจ แต่เพราะความเสียใจนั้นทำให้ท่านกลับใจใหม่ เพราะว่าท่านได้รับความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้า ท่านจึงไม่ได้รับผลร้ายจากเราเลย เพราะว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้านั้น ย่อมกระทำให้กลับใจใหม่ ซึ่งนำไปถึงความรอดและไม่เป็นที่น่าเสียใจ พี่น้องครับพระคัมภีร์หลายๆตอนนะครับพูดถึงเรื่องการกลับใจใหม่ที่เข้าไปถึงระดับอารมณ์ความรู้สึก ความรู้สึกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการกลับใจนะครับ ขออนุญาตทบทวนครับกลับใจเกี่ยวข้องกับสติปัญญาความคิดความอ่านด้านเหตุด้วยผลด้านสมอง กลับใจเกี่ยวข้องกับด้านอารมณ์ความรู้สึก สุดท้ายในวันนี้นะครับกลับใจเกี่ยวข้องกับความตั้งใจเจตจำนงเจตนารมณ์ พี่น้องครับ ด้านเจตนารมณ์ด้านความ จำนงด้านความตั้งใจด้านเจตจำนงทั้งหลาย ถ้าเราจะกลับใจหมายความว่าเราต้องเปลี่ยน ใจของเราในด้านนี้เปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนวัตถุประสงค์เปลี่ยนความตั้งใจ การกลับใจใหม่จากความบาปนั้นเริ่มต้นจากข้างในพี่น้องเห็นไหมครับคือการเปลี่ยนท่าทีครับ เปลี่ยน แรงจูงใจ เปลี่ยนความตั้งใจ เปลี่ยนเจตจำนงของเรา นี่ครับคือการเปลี่ยนด้านเจตจำนงเปลี่ยนด้านเจตนาเจตนารมณ์เปลี่ยนความตั้งใจเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนจุดประสงค์ ท่านอัครทูตเปโตรนะครับ ท่านกล่าวในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อ38อย่างนี้ครับว่า จงกลับใจใหม่และรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคน เพื่อพระเจ้าจะทรงยกโทษความผิดของท่านเสีย โปรดฟังครั้งครับ จงกลับใจใหม่รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคน เพื่อพระเจ้าจะทรงยกโทษความผิดบาปของท่านเสีย ท่านนักทูตเปาโลก็เช่นเดียวกันครับบันทึกเรื่องการกลับใจด้านเจตนา นะครับ ในพระธรรมโรมบทที่2ข้อที่4ครับพระธรรมโรมบทที่2ข้อที่4ท่านบันทึกไว้อย่างนี้ครับว่า หรือท่านประมาทพระกรุณาคุณอันอุดมและความอดกลั้นพระทัยและความอดทนของพระองค์ ท่านไม่รู้หรือว่าพระกรุณาคุณของพระเจ้านั้นมุ่งที่จะชักนำท่านให้กลับใจใหม่ พี่น้องครับพระคัมภีร์บันทึกไว้และเตือนเรานะครับว่าอย่าประมาทพระกรุณาอันอุดมและความอดกลั้นพระทัยความอดทนของพระเจ้า เพราะเรา สมควรต้องรู้เป็นอย่างยิ่งครับว่าพระกรุณาคุณของพระเจ้านั้น มีเป้าหมายชักนำให้เรากลับใจใหม่ แต่นี่นะครับคือสิ่งสำคัญมากครับ เพราะว่าพระคัมภีร์ทั้งสองตอนที่ได้อ่านไปแล้วแสดงถึงอะไรครับแสดงถึง เจตนาเป้าหมายครับ เจตนาเป้าหมายของพระเจ้า ที่เราจะเปลี่ยนความตั้งใจเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในชีวิตของเรา นั่นแหละครับคือการเปลี่ยน3ด้านครับ เปลี่ยนด้านความคิดความอ่าน ด้านสติปัญญา เปลี่ยนด้านของอารมณ์ความรู้สึกและเปลี่ยนด้านของเจตจำนงความตั้งใจ นี่นะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ นะครับพูดถึงเรื่องของจิตใจเรา แบ่งเป็นสับเซตย่อยๆ3ประการครับจิตใจเรานั้นเกี่ยวข้องกับความคิดเหตุผลความคิดความอ่านสติปัญญาครับจิตใจเรานั้นเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกครับจิตใจเรานั้นเกี่ยวข้องกับความตั้งใจเจตจำนงเจตนารมณ์ของเรามี3อย่างนะครับ และนี่แหละครับคือพื้นฐานที่เราจะเข้าใจคำว่าจิตใจ คำว่าเปลี่ยนจิตใจข้าใหม่หมายความว่าเราต้องขอพระเจ้าให้เราเปลี่ยนความคิดความอ่านทัศนคติ เปลี่ยนสติปัญญาของเราเปลี่ยนความรู้ของเราเปลี่ยนการยอมรับของเรา ประการที่2คือเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเรา ประการที่3คือเปลี่ยนจิตท่าทีเจตจำนงของเรา ความตั้งใจของเรา นะครับขอพระเจ้าเปลี่ยนทั้ง3อย่างนี้ นี่คือบวนการของการกลับใจใหม่ครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพระพรและเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับตอนที่3ครับสวัสดีครับ